สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อแป้งค่ะ
ผมชื่อเกมครับ
ผมชื่อเจฟครับ
พวกเราเป็นนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการสุขกายสบายใจ รายการดีๆที่จะนำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกท่าน วันนี้เรามาในหัวข้อผลไม้ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะ
ลิ้นจี่ Lychee L Y C H E E Lychee มีสรรพคุณป้องกันโรคตับ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านมได้ ชาวจีนจึงนิยมกินกัน เพื่อช่วยบำรุงแก้อาการไอเรื้อรัง อาการคัดจมูก ลดกรดในกระเพาะอาหาร และยังนำมาเป็นชาชง เพื่อบรรเทาอาการหวัด แก้การติดเชื้อในลำคอ แก้อาการท้องเสียอย่างอ่อน และโรคจากการติดเชื้อไวรัส ตัวอย่างประโยค ลิ้นจี่เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณป้องกันโรคตับ และยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเต้านม Lychees can prevent hepatitis and inhibit growth of breast cancer cells.
วันนี้ทางรายการสุขกายสบายใจได้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ดิฉันนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ